ยูทูปเบอร์จากทุกสารทิศ เกาะติดลุงพลป้าแตน หลังมีข่าวลุงพล ป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จ ที่กทม.
มืดเลย
แซ่บบ่
เป็นสร้างความเจริญให้กกอกไปเลยนะ
ครับ
เป็นไงครับมื้อเช้าคือว่า ตำรวจมา เชิญตัว ลูก
เก็บวัตถุพยานมา
ครับผม
ให้ความร่วมมือพิสูจน์หลักฐานมุกดาหารขึ้นมาก็ ท่านก็เอาเส้นผมของน้องทั้งสอง ไปตรวจพิสูจน์ ก็แค่นั้นครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มครับ
ก็ไม่ได้ถามอะไรไม่ได้คุยเรื่องอะไรฮะ
ก็ทางสพตกกตูมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็มีอยู่แค่นั้นว่าขอความร่วมมือแค่ขอวัตถุพยานเพิ่มจากน้องทั้งคู่ครับ ทางชุดสืบเนี่ยเขาไปได้ข้อมูลอะไรยังไงเขาไปเชื่อ ข้อมูลพยานแวดล้อมมากจนเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าผมก็เคยอธิบายให้หลายๆท่านฟังแล้วว่าเขตพื้นที่เนี่ยมีใครอยู่ยังไงเขาอยู่กันยังไงแบบไหนยังไง มันก็ต้องให้เวลาผมบอกว่าถ้าคนที่เขาเห็นเหตุการณ์วันนั้นน่ะเหตุการณ์มาที่หนองหายนะผมเชื่อสักวันหนึ่งเขาก็ต้องออกมาพูด ครับ มันต้องให้เวลาครับมันต้องให้เวลาครับเราไม่ได้ทำอะไร แล้วถ้าเป็นพี่อ่ะพี่ไม่ได้ทำผิดแล้วพี่โดนหมายอ่ะพี่จะยอมไหมล่ะ ก็ต้องสู้ครับครับ ก็เอาก็คือง่ายๆครับ ก็ แลกกันคนละหมัดประมาณนั้นครับถ้าพูดแบบนี้ก็ ถ้าท่านกล้าออกหมายจับผมโดยที่ผมไม่ได้มีความผิด ก็ ถ้าสมมติว่าผม สู้ต่อสู้ทางศาลใช่ไหมครับต่อสู้ทางอย่างเงี้ยผมก็ต้องฟ้องกลับอยู่ดีครับ ไม่ใช่ว่า ท่านจะทำอะไรที่แบบ ทำให้ผมเป็นคนผิดให้ได้นะ แล้วออกหมายจับมา โดยที่ข้อมูลหลักฐานต่างๆมันไม่ใช่ผมอ่ะ ถ้าผมต่อสู้ชนะน่ะ ชุดนั้นก็ต้องรับผิดชอบผมก็ต้องฟ้องกลับให้หมดอ่ะ
ป้าแตนก็มาทำอีกอย่างหนึ่งนะเป็น
ครับ
950
ยูทูบเบอร์แล้วตอนนี้ป้าแตน
395 3692
3692 โอเค
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสละเนี่ยนี่ป้าแตนครับ
085 590 3692
เครือข่ายมือถือใช้งานไม่ได้
เนี่ยอันนี้ลุงพล
ดีแท็กป่ะครับเนี่ย ดีแท็กเหรอครับ
ป้าแตนก็จะถ่ายลุงพล
โอ้ใช้ไม่ได้ครับดีแท็ก
ดีแท็กมีซีรีค่ะอยู่นี่
ใช้ไม่ได้ครับ มีแต่ YouTube มีของทู